นี่ไงข้าวต้มแห้ง
เพิ่นเอิ้นอิหยังวะฮึสัตหีบ ท่าเรือสัตหีบบ่ ในอำเภอสัตหีบพี่น้อง แต่กี้เฮ็ดงานอยู่สัตหีบเนาะ เดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ
เป็น160 บาทจ้า
เป็นตาแซ่บ
อะไร
เขาเรียกว่าอ่าวดงตาอ่าวดงตาล อ่าวดงตาล นี่เห็นบ่มีข้าวผัดกล่องละ40 บาทได้บักหลายหนึ่ง ข้าวผัดปูกุ้งก็มีนั่นเห็นบ่ อันบ่ปากอยากหยังบ่ปากหน้าบูดสุกเองเองเห็นบ่ ตาแซ่บแต่เอง เราต้องไปนั่งโต๊ะก่อนบ่หรือจั่งใด
แต่ว่า
หรือสิอยากไปกินเนื้อย่าง แม่นคือน้ำลายเอียกๆเลย คือน้ำลายเอียกๆเลยแหม
เดี๋ยวเนี่ยเรา
นั่นล่ะนั่นล่ะมันหลายนั่นล่ะนี่
แม่เอาไปเลย
มึงปูนี่อิง
ไม่ได้แล้ว
กล่องเดียวยังพอ ถ้าสแกนได้
อิงปูอันนั้นน่ะกล่องละ100อะ อุ๊ยเป็นตาแซ่บ อุ๊ย เล่งแต่ของหวานไปตรงนี้นี่ค่ะ ผัดไทยนี่ ผัดไทยห่อไข่ นี่อัน เมี่ยงคำอันนี้แม่เห็นแต่แม่ติ๊กกินอิงเคยกินบ่ อิงเคยกินเมี่ยงคำอันนี้บ่ อิหยังนี่ ยำขนมจีนพะนะ คืออยากแท้บัดทีนี้ยำขนมจีนบัดทีนี้ แม่อิหยังคือของกินหลายจนเลือกบ่ถูก นี่สิเอาสร้อยหยังสร้อยหอยติ
200เนี่ย
นี่จะเอาสร้อยหอยติ <laughs> โอ้ยคือเอาจั่งซั้น
เอาสิ
มันคือมักแนวจั่งซั้นนี่
เพื่อไปทะเล ซื้อในออนไลน์ต่างแพง
มันคือบ่เอาจั่งซั้น อยากได้สร้อยบ่อยากได้สร้อยบ่ อิงอยากได้สร้อยซั้นบ่ บ่แหล้ว มันบ่ปากแหม เพราะว่าหยังติมันว่าหม้องนี้มีแต่แนวกินเล่นตั่วนี่ พามาชมบ้านเมืองเพิ่น
อ้าวสวัสดีครับผม ไม่ต้องไปร้านอาหารก็ได้เนาะ
ก็บอกว่าให้มาเบิ่งก่อนแหม กินเล่นไปบ่อิ่มก็ไปร้านอาหารแหม
ใช่โรงพยาบาลอยู่
ของกินหลายจนเลือกบ่ถูก แหมอิงน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บบักคักเลย ไสล่ะมันอยากหยังล่ะ มันได้มีเงินอยู่บ่
บ่รู้สิซื้อหยัง
เอาเงินนำแม่ก็ได้ ไข่น่ากินมากเลย ลูกชายเอาไข่หมึก นี่บ่ไข่หมึกกันนะ มีสองช่อง อันนี้ช่องที่สอง
เพราะมันตัดผักเจียวเขา
ที่สอง
30 บาทนะครับจ้า
มันกินสู่อันนั้นสู่อันแรกบ่ได้ สู่ช่องแรกบ่ได้ ออกมาจากตลาดนัดอ่าวดงตาล มาเห็นไฟงามงามบอกลูกชาย ถ่ายรูปให้แม่แหน่ไฟคืองามแท้ บัดมาฮอดใกล้ใกล้พ่อใหญ่โหน่งว่า ฮ้วยเป็นสวนสนุกว่าซั้นว่าแม่นบักใหญ่เลย พู้นน่ะเพิ่นติดป้ายไว้ว่า สวนสนุกจากต่างประเทศว่าซั้น ลูกสาวเห็นล่ะ อยากเข้าเดะบัดนี้พี่น้อง โอ๊ยเนาะ
ขี่กัน ขี่จะเป็นคนอิหยังวะ
จัดกะจัดให้มัน หน้ากล้องมันสวยๆ
สวนสนุกตอนนี้ เทศกาลสวนสนุก
เออ
จั่งเสริมไทยเราแต่กี้
โอ้ มาท่มเทศกาลสวนสนุกอัน
นี่สวนสนุกจากต่างประเทศ
เออ จากต่างประเทศพะนะ โอ
มึง้แอนอรดี
ยลูก
มีอย่างวะ
บ่แม่นลูกอยากมา ที่บัดนี้ บัด